วันนี้จะพาไปดูนะคะว่าเทคนิคการเจาะน้ำตาลด้วยตัวเองเนี่ยทำอย่างไรไม่ให้เจ็บหรือว่าเจ็บน้อยที่สุดนะคะเนี่ยก็เตรียมของที่จะเจาะปกติเลยนะคะ แถบหรือว่าเครื่องนี้ก็แล้วแต่แบบแล้วแต่ยี่ห้อนะคะ อันนี้เครื่องมือก็มี เครื่องที่เจาะนะคะ เข็มแล้วก็แถบที่ตรวจน้ำตาลแล้วก็แอลกอฮอล์นะคะ ประมาณนี้เลยแล้วก็เอาแถบที่สำหรับ ป้ายเลือดนะคะ แถบ เอาออกมาเลยนะคะ แล้วเราก็เปิดเครื่อง เปิดเครื่องนี่ก็อยู่ตรงนี้นะคะ ยี่ห้อนี้อยู่ตรงนี้ข้างบนนี้ก็กดลงไป นะคะ เนี่ยมันก็จะขึ้นว่า เนี่ยแถบให้เราใส่แถบที่เจาะเข้าไปนะคะนี่นะคะ แล้วก็ดูเลยตามลูกศรแล้วก็ใส่เข้าไป นะคะ แล้วก็รอดู มันก็จะบอกว่าเครื่องนี้มันก็จะบอกว่าอ่ะเนี่ย ใส่เลือดเข้าไปได้แล้วนะคะ เจาะหยดเลือดเข้าไปได้แล้ว อันนี้คือเข็ม เข็มนี้เราก็ดูว่าความยาวของเข็มนะคะ เราจะปรับเท่าไหร่นะคะ ยาวไอ้ตรงนี้ตรงกด ตรงใช้มือกดเข้าไปนะคะ เวลาเราเจาะจริงๆเราก็เอาตรงนี้ออก แล้วก็ปรับระดับความยาวของเข็มนะคะ นี่เข็มยาว เข็มระดับกลาง นี่ระดับสั้น นะคะ เราเจาะตรงนี้เราเอาเท่านี้พอนะคะ เพราะว่ามันขึ้นอยู่กับผิว ผิวเราไม่หนา เราก็เอาเท่านี้ เราก็เตรียมแอลกอฮอล์เช็ดเลยนะคะ เช็ดเนี่ย เช็ดแล้วก็ไม่เช็ดกลับไปกลับมานะคะ เอาด้านที่ไม่ได้สัมผัสกับเนื้อเราเนี่ยก็เช็ด ถ้าแอลกอฮอล์มันเปียกนิ้วนี่คะ เราต้องทำให้รอให้แห้งก่อนสักพักหนึ่งก่อนนะคะ ไม่ ไม่เจาะในขณะที่แอลกอฮอล์เปียกมือนะคะ นี่นะคะ เข็ม เราก็ตรงนี้เลยเทคนิคก็คือเราเอานิ้วโป้งของเราเนี่ยดัน ให้ปลายนิ้วเนี่ยเป็น เป็นสี เป็นสีเลือดประมาณนี้นะคะ เนี่ย แล้วเราพอเจาะเนี่ยจะไม่เจ็บ จึ๊กเข้าไปเนี่ย จะไม่เจ็บเลยนะคะ ถึงเจ็บก็เจ็บน้อยมาก เราก็เอาปลายเนี่ยใส่ลงไปเลยนะคะ มันก็จะขึ้นเลยว่าเราน้ำตาลเท่าไหร่ ของเรานิดวันนี้ ร้อยสิบเอ็ด เหมือนว่าเริ่มเริ่มแล้วแหละ เตรียมการออกกำลังกายได้เลย